สวัสดีครับผมอยู่กับผม เก้าเก้า Guangzhou ครับคุณผู้ชมเจอกันที่เกมนี้เลยนะครับผมไซย่ามาเนียนะครับก็คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับมา ลุย ไป ไหลไปครับ
Show me what you got.
จะลั่นได้หรือเปล่าเกมนี้ ไหลก่อนนะครับเฮีย โอ้โห หนวดขาวผู้เฒ่าเต่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเพิ่งมา เงียบจังอ่ะ ไหลเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมหรือว่าต้องจัดเอง ถ้ารอก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน รออย่างเดียวครับ ไม่มาสักที เกมนี้นี่ ผมจำได้ว่าลั่นไปไม่กี่ครั้งเองนะครับ ก็ เน้นแบบคอมโบอ่ะ มา เริ่มเลยแล้วกันนะครับ จัดไปครับผม ไปลุย สิบครั้งครับ ไซย่ามาเนีย คุณย่ามาเนีย <laughs> เหลือจะรั่ว มีมาเพิ่มหรือเปล่าสแคส
Feel my strength.
โอ้โห เรียบร้อยครับ คุณผู้ชม พะโล้นะครับ จังหวะนี้ ไม่ไหวนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ รอบแรกไปนะ เกลือนะครับ ไปลุยกันต่อรอบที่สองเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน อย่างที่เห็นน่ะ เกมมันอย่างตึงเลยวันนี้ผมยอมรับเลยว่าเกมค่อนข้าง ตึงนะครับ แล้วก็ยากพอสมควรนะ ไม่ว่าจะจัดเองหรือว่า ไหลธรรมดาปกตินะครับ ก็ยาก แทบจะทุกเกมก็ว่าได้ ยังไม่ติดพาสซีฟเลยนะครับ ตรงข้างหลังยังนิดเดียวอยู่เลย ยังมาน้อยอยู่เลย อย่าบอกนะว่ารอบนี้จะพะโลอีกอะ ไม่ไหวครับคุณผู้ชม อีกแล้วนะครับ เกลืออีกแล้ว ไปลุยกันต่อ ยังคงเหมือนเดิมนะ แม้แต่รอบเดียวก็ยังไม่ลั่นนะ ลิง ตรงนี้โอเคไหล เน้นเลย เน้นฝั่งซ้ายครับ อย่าบอกนะว่ารอบนี้จะเกลืออีก เกลือหลายรอบแล้วนะ เออ เน้นฝั่งนี้แหละ เน้นฝั่งซ้าย รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมจบแล้วล่ะ เกลือ เกลือแล้วเกลืออีกนะ ไหลเองก็ไม่มาสักทีอ่ะ มา รอบสุดท้ายครับ จัดไปครับผม สองรอบ ทรงแบบนี้ไม่น่าจะไหวนะ ล่วง ยังไงก็ล่วงอ่ะ อ่ะ รอบนี้ว่ายังไงอะ น่าจะมาแค่นี้อ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่ม ผู้เฒ่าเต่า เกลือจัดเลยอ่ะ ไม่ไหวหรอก เฮ้ย ผู้เฒ่าเต่า โอเค อือหือ ยังพอมีหวังครับ จังหวะนี้
Unstoppable force. Sensation.
โอ้โห กว่าจะมา แต่ก็กลับมา ซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ ไป ลุยครับ อ่ะ รอบนี้มาสาม เมื่อกี้สี่นะ ไป ลุย ผมว่าส่วนที่กลับมามันก็เป็นส่วนที่หายไปนั่นแหละ แต่มันยังกลับมาไม่หมดไง มีเก็บตกไหมเนี่ย เรียบร้อยเลยหรือเปล่าเฮีย จังหวะนี้
Show me what you got.
โอ้โหคุณผู้ชมจบดีครับรออะไรล่ะ อย่างเกลือเลย ไม่ไหวนะครับ ไป ไหลเองนะครับสิบรอบเลยครับ เผื่อฟุก อย่างยากเลยนะวันนี้เจอแต่เกมยากๆนะ ไม่มีเกมไหนลั่นเลยเหรอบางวันดีก็ดีเกินบางวันแย่ก็แย่จัดเลยครับ เหลือจะรั่ว ไม่ได้เห็นแล้วพลังคลื่นเต่าอ่ะ แคทอีกอันเดียว มาหรือเปล่าหรือว่าต้องมาสี่ครับ สี่หรือสามน่าจะสามป่ะ น่าจะยากอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยสิครับรออะไรล่ะ เกลือ รู้เรื่องครับคุณผู้ชม ยับนะครับ นี่แหละครับเกม วันไหนดีก็ดีจัดเลยวันไหนแย่ก็แย่สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชมเรียบร้อยดีครับคุณผู้ชมไซย่ามาเนี่ยอย่างที่เห็นครับให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เหลือจะรั่วครับ